วันนี้เรามาดูหน้างานนะครับ ส่งมอบแพลน MB-01 นะครับ ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ แพลนชุดนี้ของเฮียเสกนะครับ ชุดนี้จะเป็น MB-01 ระบบไฟสามเฟสนะครับผม เดินทางมาตั้งแต่เมื่อวานเย็นนะครับ ตัวแพลน <coughs> เราก็เริ่มติดตั้งกันแล้วนะครับ ตอนนี้ช่างอยู่ที่หน้างานนะครับ ส่วนผมก็ มาดูความเรียบร้อยนิดนึงนะครับ มาดูกันว่าติดตั้งกันเป็นยังไงบ้างนะครับ แวะเวียนเยี่ยมลูกค้าด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ร้าน ศิวะพยาบาลก่อสร้างนะครับผม เดี๋ยวรอก่อนนะครับรถลูกค้า ก็คือเราก็จะเป็นส่วนที่ช่วยให้ลูกค้าขยายกิจการนะครับผมจากที่ท่านมี วัตถุดิบอยู่แล้วนะครับ เป็นหินเป็นปูนเป็นทรายนะครับ ทีนี้ก็มาเริ่มที่จะ ผลิตคอนกรีตเพื่อที่จะ สร้างอิฐบล็อกเสาปูน ไม่เสีย ค่าของเงินลงทุนนะครับ ลงทุนคุ้มแน่นอนนะครับ เพราะว่ามันมาช่วยได้หลายเรื่องนะครับผมได้หลายเรื่องเลย ส่วนนี้ช่างได้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือจะมีการจ้ำสายไฟนะครับ เข้าที่ตู้เบรกเกอร์ตรงนี้นะครับ เกอร์ ลูกค้าก็จะวางเบรกเกอร์ไว้ให้นะครับ เราก็จะจ้ำ ไฟเข้าตัวชุดแผ่นเราเลยนะครับผมเพราะสายเราจะมีเตรียมมาให้แล้วนะครับ เข้าตู้ได้เลย อันนี้ test run ไปแล้วนะครับเดี๋ยวส่วนคลิปส่วน test run เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ผมมาตรวจดูว่า ตรงหน้างานเรียบร้อยดีไหมแล้วก็ แวะทักทายลูกค้านิดหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกับเฮียเสกกันครับตัวหลักที่เราดูก็จะเป็นจอใหญ่ แล้วก็ส่วนหลักๆตัวนี้ก็จะมีหน้าที่ก็คือปรับ zero กรณีที่มันไม่ลงศูนย์ ทุกครั้งที่เราใช้ชั่งใหม่ๆอ่ะเราต้องเราต้องมันน้ำหนักต้องเริ่มที่ศูนย์ตลอดอย่างเงี้ยครับถ้ามันไม่เป็นศูนย์เรา
มีค้างมีอะไรใช่ไหม
ใช่เราต้องกดศูนย์
เผื่อมันติด มี
เผื่อบางครั้ง
ลบลง
ส่วนมากมันจะเป็นที่ลมมากกว่าลมดันมาลมแรงๆอย่างเงี้ยดันแล้วพยุงถังขึ้นอย่างเงี้ยครับแล้วมันก็จะดิบไปสิบโลยี่สิบโล เราไม่ยอมลงเราก็กดลงศูนย์ก่อนแล้วก็ค่อยชั่งอย่างเงี้ย
นี่ปิดเลยสับลง
ถ้าปิดก็สับเบรกเกอร์ลงได้เลยครับ หมายถึงว่าชุดนี้ก็คือเน้นที่ว่าเราเอามาขายคอนกรีต
ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ จะเอามา ผสมคอนกรีตไว้เทเสาเทท่อ
เทเสา ท่อ ไว้โบก เพราะลูกน้องผมไม่ไหวแล้ว
น้องผสมไม่ไหวแล้ว
อืม
ก็คือเขาต้อง ใส่บุ้งกียกยกใส่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ มันก็เลย
อืม
เริ่มที่จะล้าๆกันละ <laughs> อายุเยอะแล้ว
เยอะแล้ว
ก็ดีครับหาเครื่องมือมาช่วยผ่อนแรงลูกน้องด้วย แล้วก็ขายคอนกรีตด้วยนะครับ